บันทึกไทยเบฟหน้านี้โครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทย บริษัทประชารัฐรักสามัคคี วิสาหกิจเพื่อสังคมประเทศไทยจำกัด ร่วมมือกับกลุ่มดีไซเนอร์ เพื่อออกแบบการแปรรูปผ้าขาวม้าออกสู่ตลาดต่างประเทศ ในโครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทย เพื่อเป็นการส่งเสริม และเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มชุมชนผู้ผลิตผ้าขาวม้าทั่วประเทศ
โครงการของเราเนี่ยนะคะได้ทำงานร่วมกับดีไซเนอร์ 3 กลุ่มนะคะของคุณลินดาเนี่ยเราก็ได้คุยกันมาตลอดว่าถ้ามีความเป็นไปได้ที่จะนำแฟชั่นผ้าขาวม้าของเราเนี่ยออกไปนอกประเทศนะคะก็จะทำให้เราสามารถที่จะขยายตลาดของชุมชนได้
จริงๆ โครงการนี้จะเป็นโครงการที่ทางประชารัฐได้ทำการชักชวนให้มาทำผ้าขาวม้า เราก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราได้มาร่วมในการออกแบบหรือแปรรูปให้เกิดเป็นคอลเลกชันที่สามารถที่จะ go inter ได้ก็ออกไป trade show ที่ต่างประเทศค่ะ
ความคาดหวังของเราเนี่ยก็คือว่าเราอยากจะทำให้ สินค้าผ้าขาวม้าเนี่ยมีภาพลักษณ์อันใหม่ แต่สิ่งที่คุณลินดาทำเนี่ยคือการฉีกนะคะให้เห็นว่าผ้าขาวม้าเนี่ยสามารถเป็นของวัยรุ่นได้
สิ่งที่เขาทำมาเป็นผ้าเป็นเมตรเนี่ย สามารถที่จะทำไปได้หลากหลายมาก ไม่ใช่เป็นแค่อย่างเดียว ผ้าขาวม้าไม่ได้สำหรับแค่ผูกเอว แต่ผ้าขาวม้าสามารถทำเป็น garment ก็คือทำเป็น คอลเลกชันที่แตกต่างได้
ไทยเบฟร่วมสนับสนุนการแปรรูปผ้าขาวม้าไทยก้าวไกลสู่ระดับโลก บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน